คุณว่าจริงไหมนายหน้า TikTok Shop มือใหม่ ที่เขาบอกว่าให้เราเนี่ยทำช่องเนี่ยแล้วต้องขายสินค้าไปในแนวทางเดียวกัน สมมุติว่าเถ้าแก่ทำคลิปวิดีโอปักตะกร้า ขายหนังสือเล่มนี้ครับ ชื่อว่าหนังสือหาเงินล้านง่ายๆด้วย TikTok Shop ฉบับทำได้จริงไม่มโน และหนังสือนี่ครับหาเงินแสนจากนายหน้า TikTok Affiliate อ่ะเรามาดูกัน สำหรับความเชื่อของเถ้าแก่ความเข้าใจของเถ้าแก่นะ นั่นก็คือแพลตฟอร์ม TikTok เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่ ส่งคลิปวิดีโอเนี่ย ตามความสนใจของผู้เล่น หมายความว่ายังไงครับ ตอนนี้เถ้าแก่เนี่ยกำลังทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไรครับ เกี่ยวกับหนังสือสอนทำนายหน้า TikTok Shop หมายความว่าในเฟรมเนี้ยที่เพื่อนกำลังเห็นอยู่ตอนนี้ คือสิ่งที่เถ้าแก่กำลัง present หรือนำเสนอสินค้าที่เป็นหนังสือสอนทำนายหน้า TikTok Shop และกลุ่มเป้าหมายของเราที่เขาจะซื้อหนังสือนี่คือใครครับ คือคนที่มีความสนใจเรื่องการหาเงินด้วยวิธีการทำนายหน้า TikTok Shop พอเรารวบรวมข้อมูลตรงนี้เราเรียกว่าการวิเคราะห์ แล้วความรู้เนี้ยเถ้าแก่มาจากไหน การวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆเหล่านี้เอามาจากหนังสือพวกนี้แหละครับ พอเราได้ข้อมูลเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปทำไงครับ เรามาดูสิ่งนี้ครับ นั่นก็คือ TikTok เนี่ยครับ มันมีระบบหนึ่งที่เรียกว่าระบบ AI ในการนำส่งคลิปนะครับ และมันจะนำส่งคลิปได้ถูกได้ยังไงครับ มันนำส่งคลิปได้ถูกจากการที่คุณ ทำคลิปติด SEO SEO นั่นก็คืออะไรครับ นั่นก็คือเวลาคน search หา เวลาคนเขาจะ search หาเนี่ย คือคนเนี่ยเขามีความต้องการ เขามีความสนใจเรื่องนั้น เช่น เขามีความต้องการหรือสนใจเรื่องความรู้เรื่องนี้ เขามีความต้องการและสนใจเรื่องความรู้เรื่องนี้ เขาจะไปที่รูปแว่นขยายและไปคีย์ข้อมูลว่าหาความรู้การทำเงินนายหน้า TikTok Shop และสิ่งนี้แหละครับ มันเป็นสิ่งที่คนคนนั้นสนใจ ระบบ AI ครับ มันจะทำหน้าที่ไปค้นหาคลิปวิดีโอ หรือสิ่งที่เกี่ยวเนื่องความสัมพันธ์กับสิ่งที่ลูกค้าค้นหา และไปหยิบคลิปวิดีโอนั้นไปนำเสนอให้กับลูกค้าคนนั้นดู ที่เขามีความสนใจที่จะซื้อสินค้า ที่เขามีความสนใจเรื่องการทำนายหน้า TikTok Shop ครับ ซึ่งถ้าใครเข้าใจจากหนังสือเล่มนี้นะครับ ชื่อว่าหนังสือหาเงินล้านง่ายๆด้วย TikTok Shop จะมีบทหนึ่งครับ บทที่ 3 ที่กล่าวไว้ว่าอยากขายดีต้องสนิทกับ AI นั่นหมายความว่าไงครับ หมายความว่า AI เนี่ยมันอ่านคลิปวิดีโอนี้ของเถ้าแก่ออกแล้วว่าเถ้าแก่เนี่ยกำลังนั่งพูดเกี่ยวกับหนังสือหาเงินล้านง่ายๆด้วย TikTok Shop ฉบับทำได้จริงไม่มโน เกี่ยวกับการทำนายหน้า TikTok Shop มันก็จะหยิบหนังสือเนี่ยคลิปวิดีโอนี้ของเถ้าแก่เนี่ยเอาไปยื่นให้กับคนที่มีความสนใจเรื่องนั้น ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวเลยครับว่าช่องเถ้าแก่จะมีผู้ติดตามมากน้อยเพียงใด เข้าใจตรงกันนะครับหรือมันจะทำสินค้าในหมวดหมู่เดียวกันหรือไม่ TikTok มันไม่ได้ใช้ระบบอัลกอริทึมหรือ AI แบบนั้นครับแต่มันจะนำส่งตามความสนใจที่คนคนนั้นสนใจครับพวกคุณฟังความลับข้อนี้ให้ดีนะครับ TikTok ต้องการให้คนเนี่ยอยู่ในแพลตฟอร์ม TikTok ให้นานที่สุดดังนั้นมนุษย์อย่างเราครับที่มีความรักโลภโกรธหลงมีกิเลสเนี่ยครับสิ่งเดียวที่มันจะหยุดคุณดูกับผมได้นานที่สุดนั่นคือผมจะต้องป้อนหรือทำคลิปวิดีโอหรือสิ่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่ทำไปตอบกิเลสของคุณที่คุณอยากดูเนี่ยนะครับมันเลยทำให้คุณเนี่ยหยุดดูผมมาถึงตรงนี้ดังนั้นเมื่อคุณเข้าใจแก่นนี้แล้วเนี่ยคุณปลดล็อกกับเถ้าแก่หรือยังครับว่ามันไม่ได้สำคัญหรือมันไม่ได้เกี่ยวหรอกครับว่าจะต้องขายสินค้าตรงหมวดหมู่หรือไม่หมวดหมู่ เพราะว่าถ้าคุณทำคลิปให้ติด SEO ได้ไม่ว่าจะเป็นการใส่แคปชั่นการพูดคำพูดชัดๆหนังสือหาเงินล้านง่ายๆด้วย TikTok Shop ฉบับทำได้จริงไม่มโนหนังสือสอนทำนายหน้า TikTok หาเงินแสนของอาจารย์เชียง TikTok Affiliate อะไรพวกนี้แหละครับอยู่ในเฟรมอยู่ในคีย์ชัดๆแบบนี้แหละครับ AI TikTok เนี่ยครับมันจะอ่านได้ว่ามีทั้งสินค้าโดดๆอยู่ในนั้นอยู่ในเฟรมนี้และมีทั้งหน้าคนดูมีทั้งการเขียนแคปชั่นมีทั้งการเขียนแฮชแท็กชี้นำมันว่าเนี่ยมันคือคลิปวิดีโอขายหนังสือหรือคลิปวิดีโอหนังสือสอนหาเงินใน TikTok อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเมื่อมันอ่านคลิปคุณออกเนี่ยแล้วมันจะทำให้คลิปนั้นไปติด SEO และเมื่อคลิปมันติด SEO เนี่ยคนเนี่ยใน TikTok เนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากครับคุณฟังความรู้ข้อนี้ให้ดีนะครับผมจะแชร์ให้คนใน TikTok ครับมีคนเยอะแยะมากมายที่ต้องการสินค้าหลากหลายมากมาย เมื่อคุณทำคลิปได้ติด SEO ได้มันเป็นเรื่องน่าเสียดายมากครับที่คุณถูกบรรดากูรูทั้งหลายตีกรอบอันชาญฉลาดของคุณให้คุณขายสินค้าอยู่แต่เป็นหมวดหมู่เดียวประเภทเดียวเป็นเรื่องน่าเศร้ามากสำหรับเถ้าแก่ครับซึ่งคุณไม่รู้หรอกครับว่าคนใน TikTok เนี่ยเขามีความต้องการหลากหลายและนี่แหละครับคือสิ่งที่เถ้าแก่จะแชร์ในเช้าวันนี้ก็จะบอกว่า ปล่อยให้คนเหล่านั้นเขาเชื่อกูรูพวกนั้นต่อไปเถอะครับ ขอให้เพื่อนๆของเถ้าแก่ FC ของเถ้าแก่ ที่เป็นคนอันชาญฉลาดอยู่ตอนนี้ได้โอกาสนี้ทำคลิปหลากหลายเขาถึงเรียก Content Creator ไงครับผู้ผลิตสื่อที่มีความคิดสร้างสรรค์หลากหลายขายสินค้าหลากหลายให้กับผู้คนที่มีความต้องการหลากหลายขอให้เพื่อนๆของเถ้าแก่ทุกคนที่เป็นคนที่มีอันชาญฉลาด จงไปกอบโกยเงินใน TikTok ด้วยการทำคลิปให้มันติด SEO ให้มันถูกต้อง เพื่อไปเซิร์ฟไปตอบโจทย์ให้กับคนที่มีความต้องการหลากหลายใน TikTok แล้วคุณนะครับจะเป็นคนที่โกยเงินได้ใน TikTok แล้วก็ปล่อยให้คนเหล่านั้นที่เขาเชื่อกูรูเหล่านั้น ก็ตีกรอบในความคิดของตัวเองต่อไปครับสำหรับเช้าวันนี้เถ้าแก่เอามาแชร์เล่าเรื่องแบ่งปันแบบนี้ให้กับเพื่อนๆทุกคนประมาณนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะมีกำลังใจ มีพลังใจ มีความเข้าใจนะครับในการทำนายหน้า TikTok Shop ที่ทำเงินได้เอาเงินนั้นไปหล่อเลี้ยงกับครอบครัวครับ ไม่ต้องไปแข่งกับใครหรอกครับ ไม่ต้องไปนั่งเปรียบเทียบกับกูรูคนไหนหรอกครับ เพราะสุดท้ายแล้วคนที่จะรู้ได้จริงและได้ผลลัพธ์จริงก็คือตัวเพื่อนๆนั่นแหละทุกคน ใครติดปัญหาอะไรเกี่ยวกับการทำนายหน้า TikTok เรื่องนี้เอาไว้ก็คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์สอบถามเถ้าแก่ไว้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเถ้าแก่จะมาทำคลิปวิดีโอตอบกลับให้นะครับทุกคนไปแล้วครับทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีครับเช้านี้